อุ้ย เฮียกูโดนเลย
เออนี่ไง ปรับคำว่าแชทแชทด้วยเสียงเนี่ยไอ้เหี้ยเสียงมึงแม่งดังขึ้นเยอะเลย
คืออะไรวะ
แชทด้วยเสียงอะเสียงมึงดังขึ้นเยอะเลย
ชัดด้วยเสียงตรงไหนวะ
ตั้งค่าเสียงอะ
เสียง
อุ้ยเหี้ยไปล็อกเหี้ยนั่นทำไมวะ ไม่เข้าใจเลยเกม
อุ้ยอุ้ยขอโทษพี่พี่
โอ้พี่ผมขอโทษพี่ พี่ผมขอโทษ
โอ้ย ไม่ฟิกเกอร์มาตีกูเลยไอ้เหี้ย
มันแหลมขนาดไหนมึงก็รู้ใช่ป่ะนาตายาคนเล่นนาตายาแม่งแหลมกันทุกตัวเลยไม่รู้เป็นไร
ไหน เอาแม่งไปดิเปิดตาไฟดิ
ตาไฟไม่มีมีแต่ร่างทองอะเอาวะ
ตาทอง
เปิดร่างทองแล้ว อีกไม่นานแต่ไม่ใช่วันนี้ โอ้ยเหี้ยรู้ดีจ้า
เอโซอยู่นู่นนะ
กูรู้แล้วมึงเอาแม่งดิเหี้ย
อยู่
มึงบอกไอ้ฟูอยู่นี่มึงไปอยู่ล่างทำเหี้ยอะไร
กูแค่ที่กูเนี่ย แกอะไรเงี้ย
แม่งเพิ่งจะมาสอนรอ
อะไรของมึงเนี่ย ขอรอคืออะไรวะ
สอนรอเสร็จแล้วไง
แล้วโอ้โหโดนซิปโอมมาดิตรงนั้น
มึงมึงอยู่ที่เสร็จแล้วเหรอ <laughs> พี่ไม่ได้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วเหรอ
เฮ้ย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 ใจเย็นพี่ไอ้เหี้ยเกือบตายแต่ ไว้เหี้ย โอ้โห โอ้โหมาดิสัตว์ เกือบตาย
คุยอะไรอ่ะ
อะไรวะ
<laughs> วิมึงอยากรู้ว่าเหตุมันเกิดเหตุเกิดจากอะไรมึงอยากรู้วะ
รู้อยากรู้
กูกูหมั่นกูหมั่นแม่งมาแต่ต้นเกมแล้ว แม่งแม่งแม่งเลือดเหลือกระจิ้วเดียวกูไปว้าใส่แม่งให้ให้ให้แม่งเดินหนีกูไปอะกูไม่ปล่อยให้แม่งหรอกเก่งจังเลย มึงวิวนี้ก็พอ
พี่ไม่ได้ขอบคุณครับ
เออมึงดันไปเพื่อนไม่รู้ศัตรูก็ไม่รู้มึงเอามังกรด่วนเลย
โอ้ยไอ้เฮียนี่รู้ดิสัตว์ไอ้เฮียนี่รู้ดิไอ้เฮียนี่รู้ดิโอ้โห เดินไปไหนเจอที่นี้ตลอดเลย เว้ย
ไอ้เหี้ยนาตายามันแกนกูจัดเลย มันเอากูให้ได้อะไอ้เหี้ยมึง
ไปหามึง
มึงดูดิไอ้เหี้ยแขนกูจัดเลย ไอ้เหี้ยกูกูกูจะมาเล่นล่างไอ้เหี้ยเปลือกเปลือกมาบนนี่เหี้ย
มาพร้อมมดแมป
มึงรอก่อนมึงรอก่อนมันขึ้นมาแน่อีกไม่นานแต่ไม่ใช่วันนี้มึงรอก่อนเลย มึงรอมึงรอมึงมึงรอดูกูเลยมึงรอดูกู มึงหันหน้าจอมาดูกูดิ
ไอ้เฮียนั่นทำอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยนั่นตีนั่นอยู่
เดี๋ยวต้องเปิดร่างไฟไปหาแม่งดิ นานาตยาเนี่ย แย่ละ โอ้ย
หากูเปิดล้างทองแล้ว ว้ายกูไม่เอาไอ้ที่นี่ กูไม่เอาไอ้ที่นี่กูไม่เอาไอ้ที่นี่
เจอมดแมปเจอมดแมป
ฮ่าได้ไอ้เหี้ยนี่ ไม่ได้ค่ากูเลยมึงแอคนะ
อะไรวะ
มันไม่ได้ค่ากูมาเต้นใส่กูอ่ะมึงเห็นไหมล่ะ ได้กูเก็บไปฝอได้เดี๋ยวกูเปิดล้างกูเปิดล้างทองแป๊บไอ้หน้าหนังรอกูก่อนเลยอีกไม่นานแต่ไม่ใช่วันนี้
อะไร
มึงกันบ้านดิมึงทำเหี้ยอะไรกันบ้านมึงทำเหี้ยอะไรมึงเล่นเหี้ยอะไรอย่างนั้นน่ะโอ้
นี่ดิ
แพ้อะไรไอ้เหี้ย ไม่ต้องห่วงอีหนูกูเคลียร์คลิปพอ อีหนูเคลียร์คลิปก็พอ มันกลับกันหมดละมันนั่งทางแมชชีนกลับกันแล้วเพื่อนไม่ต้องห่วง มึงเห็นไหมไอ้เหี้ยไอ้ฝูแหลมขนาดไหนมึงมึงดูด้วย คุยมันได้เหี้ยม่อนมึงทำอะไรอ่ะ ม่อนชิบหายกันหมดแล้วไอ้สัตว์มึงไปดูดาร์กมึงดูดาร์กเลย มึงต้องห่วงมึงต้องห่วงมึงดูดาร์กเลยหน้าที่มึงคือดูดาร์ก มึงไม่คอเกมมึงเป็นอย่างนี้ไงม่อน เราจะแพ้แล้วเพื่อน มึงไม่ตายได้ไงวะฉากที่มึงควรจะตายมึงไม่ตายเลยนะ มึงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูเอาแน่
เก่งไงไม่ได้
มึงมึงต้องห่วงเออเดี๋ยวกูจะดูคนเก่งไอ้เหี้ยคนเก่งมันจะแพ้อยู่แล้วไอ้ชิบหาย เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่กูขอ ไอ้เหี้ยนี่ของกู ห้ามเล่น
ฟ้าไปได้ไงเนี่ย
ม่อนมึงเล่นอะไรอ่ะ
มึงดูออฟมึงมึงดูออฟหนุด
<laughs> <laughs>